สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Gartoon Handicrafts ในคลิปนี้นะจะพามาถักนี้เลยค่ะใบ clover สัญลักษณ์แห่งความโชคดี มีติดตัวไว้โชคดีตลอดเลยนะคะ ตัวนี้เรามาถักเป็นพวงกุญแจหรือว่าเอาไปติดชิ้นงานต่างๆได้เหมือนกันนะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะ มีแค่ไหม นี่ ในคลิปบีใช้เป็น cotton soft นะคะ cotton soft 3 ply คู่กับเข็มเบอร์ 3/0 หรือ 2.2 มิล จะมีถามกันเข้ามานะ ใช้ไหมอื่นได้ไหม ใช้ไหมเบอร์นั้นได้ไหม ใช้ไหมเบอร์นี้ได้ไหม ได้หมดนะคะ ได้หมด แต่เพียงแต่นะ ขนาดอาจจะแตกต่างกันออกไป ตามลักษณะไหมที่เราใช้นะคะ เนื้อไหมหรือแบบ ไหมเส้นใหญ่ไหมเส้นเล็กนะคะ แล้วก็ขนาดที่ออกมาก็จะอยู่ที่น้ำหนักมือและเข็มที่เราใช้ด้วยนะ งานฝีมือไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ มีคลาดเคลื่อนได้อยู่แล้ว ไม่เหมือนกันทุกชิ้นด้วยนะ อุปกรณ์ก็ครบแล้ว ถักง่ายแน่นอน รับประกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูวิธีทำกันแล้วนะ ฝากนิดนึงนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ที่วิธีทำกันเลยดีกว่านะ มันจะง่ายแบบที่พูดไว้หรือเปล่านะคะก่อนอื่นเลย ให้ขึ้นก้นหอยก่อนนะคะ ขึ้นก้นหอยนะ ทบอย่างนี้ ทบ2ครั้งนะคะ จะได้แน่นหน่อย จิ้มไป ขึ้นโซ่ 3 โซ่นะคะ 1 2 3 พัน ถัก F ลงไป1ครั้งนะคะ พันไหม1ครั้ง จิ้มลงไป กลางห่วงเลยนะ เกี่ยวไหมขึ้นมา รวบแล้วปลด2ปลด2ถัก X 1ครั้ง จิ้มกลางห่วงเหมือนกัน แล้วก็ รวบออกมา แล้วก็ถัก F นะคะ พัน จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดทีละ2ทีละ2แล้วถักโซ่3โซ่ 1 2 3 จิ้มลงไป เราจะถักชิ้นงานกับห่วงตรงนี้นะคะ อุ้ยมองไม่เห็นนะ แล้วก็ 4 ชิ้นงาน ได้มาแล้ว1ใบนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด4ครั้งนะ เราได้ใบที่1มาแล้ว โซ่3โซ่1 2 3ถัก F 1ครั้ง ถัก X 1ครั้ง ถัก F 1ครั้ง โซ่3 1 2 3แล้ว C ลงไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุด C ลงไปเลยนะคะ ไปต่อนะ ถักโซ่อีก3โซ่1 2 3ถัก F 1ครั้ง ถัก X 1ครั้ง ถัก F 1ครั้ง แล้วถักโซ่3 1 2 3จิ้มลงกลางห่วง 4ชิ้นงานอึ๊บเนี่ย ได้มาแล้ว3กลีบนะคะ3แฉกแล้วนะ เราจะทำ4แฉกเราก็ถักไปอีก3โซ่1 2 3พันถัก F 1ครั้ง ถัก X 1ครั้ง ถัก F อีก1ครั้ง แล้วถักโซ่3 1 2 3แล้วก็ C ลงที่ห่วง ระวังไปเกี่ยวโดน ปลายไหมของเรานะคะค้างไว้แบบนี้ก่อนมาดึงตรงนี้ก่อน ไว้ยาวนิดนึงนะ เวลาดึงจะได้ถนัดหน่อยนะคะ นี่มาแล้ว4แฉกใครจะพอแค่นี้ก็ได้นะตัดเก็บปลายไหมได้แต่ ขอมีก้านเขานิดนึงนะ ก้านของเขานะคะถักไปโซ่ถักโซ่ไป5โซ่นะคะ1 2 3 4 5แล้ว C ชิ้นงาน C ลงบนโซ่นะ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง และ4ครั้งด้วยกันนะแล้วก็ไว้ปลายไหมได้เลย เสร็จแล้วนะคะ บีจะมัดเขาไว้ด้านหลังก่อน ใช้เข็ม เย็บ สอยเก็บนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยได้ออกมาแล้วแป๊บแป๊บเห็นไหมไม่ถึง 10 นาทีเลยนะคะ นี่น้องก็จะออกมาอย่างนี้เราสามารถทำได้2สีนะ 2-3 สีแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ดัดเขาอยากให้เอียงไปซ้ายเอียงไปขวาเอียงไปทางไหนก็ได้อ่ะอันนี้น่าจะไปทางนี้ เขินเลยนะคะ สำหรับใบ clover นะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมนะคอมเมนต์บอกกันนิดนึง นะคะแล้วก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ